เคยได้ยินเรื่องแม่มดเบลไหมครับ ไม่ใช่แม่มดในนิทาน แต่เป็นปีศาจร้ายที่หลอกหลอนครอบครัวหนึ่งจนแทบคลั่ง เรื่องราวเริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ในรัฐเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกา จอห์นเบล เกษตรกรผู้มั่งคั่ง เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน เสียงกระซิบ เสียงเคาะ เสียงโซ่ลาก ราวกับมีใครเดินวนเวียนอยู่รอบๆตัว ตอนแรกทุกคนคิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเริ่มพูด ฉันคือแม่มด ฉันจะทรมานพวกแก เสียงนั้นเย็นเยียบ ราวกับมาจากนรก ผมอ่านเจอในบันทึกเก่าของครอบครัวเบล พวกเขาบอกว่าเสียงนั้นเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ บางครั้งก็เป็นเสียงหญิงชรา บางครั้งก็เป็นเสียงเด็ก บางครั้งก็เป็นเสียงสัตว์ร้าย ลูกสาวคนเล็กของจอห์นเบล ชื่อเบตซี่ ตกเป็นเป้าหมายหลักของแม่มด มันทั้งหยิก ทั้งตบ ทั้งดึงผมเธอ แม่มดเริ่มปรากฏตัวให้เห็น เป็นเงาตะคุ่มๆในมุมห้อง เป็นร่างดำมืดที่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ เบตซี่ แกต้องตาย แม่มดกระซิบข้างหูเธอ ครอบครัวเบลพยายามทุกวิถีทาง เชิญนักบวชมาทำพิธี ไล่ผีสารพัดรูปแบบ แต่ไม่มีอะไรได้ผล แม่มดยังคงวนเวียนอยู่ ทรมานพวกเขาอย่างสนุกสนาน สุดท้าย จอห์นเบลก็ล้มป่วย เขาเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็สิ้นใจ วันนั้นเองแม่มดก็เงียบหายไป ไม่มีใครได้ยินเสียงมันอีกเลย จนกระทั่งหลายปีต่อมา มีคนเจอขวดเล็กๆ ในห้องใต้ดินของบ้านเบล ภายในขวดมีของเหลวสีดำข้น ใครบางคนตัดสินใจเปิดขวด ทันทีที่ฝาขวดเปิดออก เสียงหัวเราะเย็นเยียบก็ดังขึ้น ก้องกังวานไปทั่วทั้งบ้าน ฉันกลับมาแล้ว คุณเชื่อเรื่องแม่มดไหมครับ บางทีตอนนี้เธออาจจะอยู่ข้างหลังคุณแล้วก็ได้ ถ้าฟังแล้วรู้สึกขนลุก อย่าลืมกดติดตามหลอนติดหูไว้นะครับ เรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องของคุณ